สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องผู้ผู้ผู้ จี จี ดับเบิลยู พี นะครับ ก่อนอื่นคือ แนะนำผู้เล่นใหม่ คือให้เรามาถึงคือให้เราปลูกผักแบบพืชผักปกติ แบบปลูกแบบปกติโดยการใช้เมล็ดหว่านแบบนี้ แบบปกติไปเลยครับ แล้วพอเรามีเงินจำนวนหนึ่งแล้วให้เรา ให้เราเปลี่ยนเปลี่ยนจากการปลูกผักแบบนี้ ไปซื้อโทเทม โทเทมแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ อุ้ยตก แนะนำให้เราไปซื้อโทเทม แบบนี้ครับ แต่ให้มาวางเหมือนแบบนี้ครับ โดยการที่แบบสูงขึ้นไปประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ขึ้นไปห้าบล็อก บล็อกที่ห้าจะสูงส่วนสูงของบล็อกขั้นที่ห้าคือจะเป็นดิน แล้วข้างบนนี้สามารถปลูกพืชได้นะครับ แล้วก็ให้เราไปเอาไปเอาทางโดยการเอาเหล็กของเราไปสร้างเป็นทางทางเลื่อน แบบนี้นะครับ แล้วให้เราชึบโอ้ย ขึ้นไม่ได้โอ้ย ขึ้นทางนี้อ่ะ อือ แบบนี้ สำหรับคนเริ่มต้นแนะนำให้ทำประมาณนี้นะครับ คนที่แบบพอ พอจะแบบมีอะไรใช้แล้วให้ทำแบบนี้ และให้วางโทเทมแป๊บนึงนะครับ โทเทมของที่เราต้องการก็แล้วแต่บุคคลแล้วครับ อืม หรือการที่ให้เราวางโทเทมตรงบล็อกที่ผมเปลี่ยนให้มันเป็นหินนะครับ เท่านี้เราก็จะได้ที่วางโทเทมมาทั้งหมด แปด ตำแหน่งเท่านั้นเองครับ ให้เราวางโทเทมแบบนี้ และที่เหลือก็สามารถขยายฟาร์มได้นะครับ แต่อย่าขยายให้ใหญ่เกินไป เพราะถ้าขยายใหญ่เกินไปมันจะโทเทมมันจะเก็บแล้วมาวางให้เราไม่ได้ และแบบที่สอง แบบแรก แบบ แบบแรกเป็นแบบนี้ครับ มีรูเดียว แต่ได้ของปริมาณน้อยกว่า แต่ถ้าใครที่มีโทเทม แล้วก็แบบพวกพืชผักเยอะแล้วให้มาแนะนำให้มาทำแบบนี้นะครับ แบบที่สอง คือเพิ่มเติมจากแบบแรกคือตอนแบบแรกคือเป็นแบบหนึ่ง หนึ่งบล็อกนะครับ โดยที่เนี่ยมี มีบล็อก โดยที่แบบมีบล็อกเนี้ย มีบล็อก มีบล็อกหินมาวางกันไม่ให้ของมันตก หรือเป็นทางยาวนั่นเองครับ แบบนี้ครับ และแบบที่สองคือ สองทาง ทำเหมือนแบบแรกแต่เพิ่มพื้นที่ในการ พื้นที่ในการลง แต่เราจะสามารถวางโทเทมได้แค่แปดที่ครับ แต่ถ้าใครอยากวางเพิ่มก็สามารถวางเพิ่มได้ตรง ตรงนี้เราสามารถวางทางรางเพิ่ม แล้ววางโทเทมเพิ่มตรงนี้ได้ครับ แล้วก็สามารถวางด้านตรงข้ามไว้ด้วยนะครับแบบนี้ครับ ชึบ ชึบ แบบนี้ครับ และวางโทเทมตรงนี้ แต่ผมไม่ทำเพราะว่าข้าวกับโท โทเมโต้นะครับ ข้าวกับมะเขือเทศผม ผมมีเยอะแล้วนะครับ ผมก็เลยไม่วาง ถัดไป เป็นวิธีการวางแบบพิสดารโดยการที่คุณเห็นไหมครับ เมื่อ เมื่อกล่องแรกมันเต็มใช่ไหมครับ แล้วเกาะมันก็จะมีผลิต ผลิตภัณฑ์ลงมาแล้วชนของที่มันเกินจากกล่องแรกมาแล้วมาเก็บเข้ากล่องสอง แล้วกล่องสองเต็มมันก็จะชนมากล่องที่สาม พอกล่องสามเต็มมันก็จะชนมากล่องที่สี่ พอกล่องสี่เต็มก็จะชนมาที่กล่องที่ห้าครับ ไปเรื่อยๆ และตรงเนี้ย จุดตรงเนี้ยเราจะสามารถทำเท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่ที่เราต้องการครับ แป๊บนึงครับ ผมขอเก็บก่อน แค่ห้ากล่องคุณก็จะได้ปริมาณที่เยอะมาก สี่กล่อง สี่กล่อง โดยวิธีการวางจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้คุณวางกล่องนี้มากล่องหนึ่ง หันหน้าไปทางทิศที่เราอยากวาง แบบนี้ และให้เราวางหินข้างหลัง เป็นแนวยาวให้มันครบ ประมาณนี้ครับ และให้เราวางกระจก แบบอยู่ข้างหน้าของบล็อก อยู่ข้างหน้าของบล็อกกล่องไปหนึ่งบล็อกครับ ประมาณนี้ครับ เพื่อที่จะเมื่อผลผลิตตกลงมา มันก็จะชนตรงกระจกนี้แล้วเด้งเข้ากล่องครับ นิดนึงนะครับ ผมขอไปเอาบล็อกก่อนแต่ของผมอันนี้คุณผู้ชมต้องสงสัยแล้วครับ อันนี้มันคือแบบที่เหล็กฟาร์มเหล็กอัตโนมัติครับ มันจะตอนแรกที่ผมทำอะทำมันกล่อง ปริมาณมันเยอะเกินไป ผมก็เลยทำให้มันเป็นสามกล่อง มันก็เลยได้ปริมาณมากกว่า แต่ใช้ทางเดียวในการออกมานะครับ อืม เสร็จทีนี้ให้เราหยิบอีกกล่องหนึ่งมา วางให้ ให้ให้เราให้เราให้เราหันหน้าไปทาง ไปทางทิศตรงข้ามกับกล่องแรกครับ กล่องแรกเราหันหน้าไปอีกทาง ทางของผมนะครับ กล่องแรกของผมหันหน้าไปทางขวาแล้ววางใช่ไหมครับ แต่กล่องซ้าย แต่กล่องอันที่สองผมต้องหันหน้าไปทางซ้ายแล้ววาง และให้เราไปเอา เอาเมาส์ไปชี้ที่ หรือเอามือ หรือเอานิ้วเรากดที่ เอ่อ กระจกครับ มันจะกลายเป็นแบบนี้ แล้วให้เราวาง เราต้องมีบล็อกมาช่วยสนับสนุนด้วยครับ แล้วเราต้องมาวางกระจกไว้ตรงบนของบน เอา เอาเมาส์มาชี้ที่รางของบล็อก บล็อกกล่องอันแรกนะครับ วางแบบนี้ครับ เหมือน เหมือนเดิมครับ ประโยชน์ของกระจกคือมันจะชนของผลิตภัณฑ์เราแล้วเข้าไปในกล่องครับ สมมติอันนี้คืออันสุดท้ายที่เราต้องการจะทำแล้วนะครับ เราวางเหมือนเดิมเลย แต่เราอันสมมตินี่คืออันสุดท้ายนะครับ ให้เราวางบล็อกขึ้นไปบนกล่องนี้เดียวกันแบบนี้ครับ และให้เราทุบมันนี้ออก แบบนี้ครับ อย่า ถ้าใครมาตั้งแบบนี้มันจะไม่ได้นะครับ ให้ปิดมิดแค่นี้ครับ และวางทางยาวไปเลย นี่คือแบบที่คนที่มีเหล็กแบบอัตโนแบบแบบ infinity นะครับ แล้วเสร็จทีนี้ก็ ให้เราวางโทเทมของที่เราต้องการไว้ตรงที่ผมวางหินตรงนี้นะครับ แล้วที่เหลือก็ขยายไปประมาณ สอง เอ้ยแม่ สามถึงห้าบล็อกครับ แต่สำหรับผมคือผมขยายแค่สามบล็อก เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันสุดแน่สุดที่สามบล็อก ประมาณนี้ แล้วเราก็พลั่วดินแบบปกติ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็วางเมล็ดข้าวแบบปกติไปเลย เมล็ด เมล็ดแบบปกติไปเลยครับ เสร็จทีนี้ เออ ให้เรามา มาถึงตัวนี้ครับ ให้เราไปคราฟบันไดมา บันไดหรือกระจกก็ได้ แต่แนะนำให้เป็นบันไดมากกว่า เพราะว่ามันจะทำให้เราปีนขึ้นไปได้ แต่ถ้ากระจกมันจะไม่สามารถให้เราปีนไปได้นะครับ อืม ตัดไม้แป๊บนึง ชึบ เอาแค่สองต้นพอ แค่นี้ครับ มาที่โต๊ะครับ แล้วก็ ไปเอาบันไดมาครับ เอาเท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่ ความ ความสูงของ ความสูงของ เอ่อ ไอ ตรงนี้ของเราครับ ให้เราวางแบบนี้เลย ต้องเอามาเป็นแบบสอง สองแบบสองเท่านะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ ของกระเด็นออกไปนะครับ นี่คือแบบสมมุตินะครับ แบบนี้ครับ สมมตินี่คือเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ ถูกเรียงต่อไป แล้วก็ลงมา ฟึบ มันก็จะมองไม่ได้ ใช่ไหม ให้เรากันไว้ด้วยนะครับ ผมลืมบอกไป อ๋อ ใช่ใช่ ตรงนี้ผมลืมบอกว่าต้องวางกระจกด้วยครับ นี่แบบนี้ แล้วเพื่อความชัวร์ให้เราวาง บล็อกกันไว้ให้สูงกว่าปกติ แบบนี้ แล้วให้เราวางบล็อกให้มันควบคุมให้มันตกอยู่ที่เดียวกันครับ อ่ะลองใหม่นะครับ แต่นี้มันจะได้แล้วครับ ชึบ เนี่ยครับ มันจะเป็นการสุ่มว่ามันจะลงอันไหน สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ